ดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาทุกคน แก้วจะมาบอกดาว star กับดาว midnight นะ ดาว star ดาว midnight อยากบอกมาก อยากบอกตลอดเลย อยากบอก อยากบอกสี่อีกสี่ดาว เรามีดาว VIP เลยมันจะมีดาว midnight ดาว star แล้วก็ ดาวเอ็กต้าแล้วก็ดาวทีวีนะอยากบอกมาก อยากบอกทุกวัน แต่ไม่ค่อยมีเวลาว่าง วันนี้ลองลองดูนะคะทุกคน มืดแล้วแต่ว่า ได้อยู่ได้อยู่ ได้สักดาวหนึ่งก็ยังดีทุกคน อยากบอกเฉยๆ <laughs> ศูนย์เก้า นะ ไปตามใบค่ะทุกคน อยากบอกจะได้สักคลิปไหม สี่แปดศูนย์แล้วก็ นะ ดีนะทุกคน ปากกาหมดแล้วเนี่ย ปากกาสีแดงหมดแล้วจ้า เย้เฮ้เฮ้ ไปศูนย์สอง อืม สี่สอง อ่า ดาวสตาร์ คนดาวสตาร์นะคะ ดาวสตาร์นะ ทุกคนแคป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  ทุกทุกทีจะลงแต่ในกลุ่มนะ Midnight อะไป Midnight ค่ะ อ้าวไม่ได้ขีดอันนี้เหรอแป๊บนึง ไม่น่าทันได้แค่คลิปเดียวนะทุกคน ดูให้ดีนะ ตามใบเลยนะคะ ปากกาแดงหมดอีกแล้วว่า สี่ศูนย์แล้วก็อะไรนะ เจ็ดเก้า ดูให้ดีนะทุกคน ปากกาแดงหมด ปากกาแดงหมด เก้า อ่ะ แคปได้แคปเลยนะคะ แคปได้แคปเลยนะคะ แคปได้แคปเลย ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ชอบตามนะ ไม่ชอบผ่านนะ ชอบตามไม่ชอบผ่าน เอาไปนะ อ่า นี่นะคะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้แหละนะ ขอให้โชคดีผิดถูกอย่าว่ากันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ